สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ชื่อสุพรรณีปักชานะคะ อายุ 41 ปีนะคะ ชื่อเล่นชื่อเจี๊ยบค่ะ
คุณเจี๊ยบปัจจุบันทำอะไรอยู่คะ
ปัจจุบันตอนนี้ตกงานอยู่ค่ะ ค่ะ แล้วก็
อ๋อ
ชีวิตลำบากก็เลยเขียนจดหมายมาหารายการค่ะ
โอ้
อ๋อ
ทำอาชีพอะไรอะครับก่อนที่จะตกงานเนี่ยครับ
ก่อนที่จะตกงานทำอาชีพเป็นพนักงานตัดแต่งเนื้อค่ะ จากเนื้อก้อนใหญ่ทำให้เป็นเนื้อสเต็กตามออเดอร์ของลูกค้า
อ๋อ อื
ครับ
ม อ๋อแล้วคือพอมีเหตุการณ์โควิดเขาก็ให้ออกเหรอคะ
เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุค่ะ
อ๋อ
ก็เลยยืนไม่ได้ปวดขา เนื่องจากเคยถูกรถชน เมื่อประมาณ
อืม
5 ปีที่แล้ว ค่ะ แล้วทีนี้ หมอเขาบอกว่าห้ามยืนนาน ห้ามเดินขึ้นลงบันได
อืม
คือชีวิตเราต้องทำงานเนาะ มันก็เลยต้องกลับมาทำงานอีก
อืม
พักรักษาตัวได้แค่เดือนครึ่งค่ะ
อืม
ก็กลับมาทำงาน ได้ 6 ปีจึงตัดสินใจลาออก เพราะว่าพอเริ่มแล้วมันบวม
อ
อืมื
ม
ทำงานไปเรื่อยๆมันบวมมันปวดมาก ก็เลยตัดสินใจลาออก พอลาออกก็ มา หางานโดยที่อยากขายของแล้วทีเนี้ยคืออยากได้รายได้ ก็ขายกล้วยทอด
อืม
ตอนแรกก็ขายดี เพราะว่าอยากคนในหมู่บ้านยังพอมีเนาะงานอะไรเขาก็ยังไม่ทันปิด
อืม
คนเริ่มทยอยกลับบ้านช่วงโควิด เพราะว่าบริษัทเขาปิด คนในหมู่บ้านเริ่มน้อยลงนะคะ
ครับ
อืม
พอเริ่มน้อยลง ขายกล้วยทอดก็ได้น้อยลงตามไปด้วย เพราะไม่มี
อืม
อืม
ลูกค้า
อ
ค่ะ
ื
ก็เลยต้องหยุดอีก
ม
พอหยุดก็หางานอีกทีนี้ต้องย้อนกลับไปหางานอีก
อืม
ก็รับทำหมดทุกอย่างที่ได้ตังค์
อืมก็คือตอนนี้ยังว่างงานอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ยังไม่มีงานอะไรใช่ไหมฮะ
ยังค่ะ
อืม
ก่อนหน้านี้ค่ะ คือชีวิตเนาะลำบากตั้งแต่พ่อแม่เขาแยกทางกันมีอาชีพทำนาเนาะตัวเองก็ต้องรับจ้างทุกอย่างเกี่ยวข้าวดำนาเก็บถั่วตัดอ้อยตั้งแต่9 ขวบอะเอาเก็บไว้ไปโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
อืม
พอทำมาได้สักพักหนึ่งก็มามีครอบครัว
ครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้ก็ได้เลิกลากันไปแล้ว หลังจากที่เลิกลากันมาประมาณ 6 ปี ก็ได้แต่งงานใหม่ มีครอบครัวใหม่ แล้ว ตอนนี้ สามีเก่า ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ช่วงแรกก็ช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง แต่เมื่อต้นปีนี้เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้เลย
ครับ
อ
อืมื
ม
ทำให้ เสาหลักของลูกที่เคยมี ต้องล้มลง
อืม
เพราะขาดรายได้ เราก็คิด คือ ความฝันของเด็กเนาะไม่มีทุนการศึกษา เขาอยากได้แค่ม.6 ก็พอ
อื
เขา
ม
ขอแค่เนี้ยเขาขอเรียนแค่ม.6 เอง
อืม อืม
ซึ่ง ตอนนั้นน่ะแม่ป่วยและแม่เริ่มบอกกับเขา ว่าแม่ไม่ไหวแล้วนะ มันมีหนทางเดียวเนาะที่แม่จะทำให้ได้ทุกอย่าง ก็เลยเขียนจดหมายมาสมัครค่ะ
อืม
และนี่คือข้อความสมัครร่วมรายการที่คุณเจี๊ยบส่งเข้ามา เพื่อขอใช้ความสามารถแลกฝันให้ลูกสาวครับ
อันนี้ง้อถามแล้วครอบครัวปัจจุบันเนี่ยเข้าใจเรามากน้อยแค่ไหนกับการที่เราต้อง ช่วยเหลือลูกของเราที่ครอบครัวที่แล้วด้วยอะค่ะ
เป็นคนดีค่ะ เขารับรู้แล้วก็เข้าใจ
อืม
เพิ่งมีโอกาสได้พูดกับเขา ว่า ขอทำอะไรให้ลูก เพราะเราไม่มีปัญญาส่งเขาแล้ว เขาเลยบอกว่า ถ้าทำอะไรแล้วไม่เดือดร้อนถ้าทำอะไรแล้วครอบครัวไม่แตกแยกพี่ให้ทำ ค่ะ
อืม
เขาก็เลยบอกว่า ถ้าคิดจะทำก็ทำให้เขาให้ถึงฝั่ง
อ
โอ้น่ารักมาก
ื ม อืม
ครับ
แล้วพี่เจี๊ยบเวลาเจอปัญหาเยอะๆเคยท้อบ้างไหมฮะ
ท้อมาก แต่ว่ามันหยุดไม่ได้ค่ะเพราะว่าเรามีภาระ คือภาระ คือลูกที่อยู่ไกลเราอะเราพยายามเติมเต็มเขา
อืม
ถึงเขาไม่ได้อยู่กับเราเขาขาดเหลืออะไร แม่ หาให้ตลอด และเขาก็เป็นกำลังใจ ให้เรา ส่งเขาให้ถึงฝั่ง แล้วอีกคนหนึ่งคือลูกกับสามีที่อยู่ปัจจุบัน เวลามีปัญหาอะไรเงี้ย เขาจะคอยให้กำลังใจ แล้วลูกก็จะบอกว่า แม่ไม่เป็นไรนะ สามีก็จะบอกว่า เดี๋ยวก็มีทางออก ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ได้เพราะเราได้กำลังใจทั้งสองฝั่ง
อืม
อืม
ค่ะ แล้วมาวันนี้ มาโชว์เกี่ยวกับการแล่เนื้อหรือเปล่าคะ
ค่ะ วันนี้จะมาโชว์แล่เนื้ออาชีพที่เคยผ่านมาแบบ คิดว่า <laughs> ทำได้
แล้วความฝันที่พี่เจี๊ยบอยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ขอทุนการศึกษาให้ลูกสาวให้จบม.6 แค่นี้ค่ะ
โอเคค่ะ เอาละค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะไปดูความสามารถของคุณแม่นักสู้คนนี้กันหน่อย พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
สวัสดีครับคุณเจี๊ยบครับขอบคุณมากๆที่เขียนจดหมายมาในรายการนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เอ๊ะคุณเจี๊ยบ เลิกรากับแฟนคนแรกมาสักกี่ปีแล้วครับ
13 ปีแล้วค่ะ
13 ปีแล้วก็ที่ผ่านมาก็พยายามดูแล
ค่ะส่งเสียเขา
ลูกสาวคือน้องกวางมาโดยตลอดเท่าที่เราจะไหวเนาะ
น้องกวาง ค่ะ ค่ะ
รายการทำข้อมูลนะครับแล้วก็เราตามไปดูว่าปัจจุบันนี้น้องกวางเป็นอย่างไรแล้วก็บันทึกภาพมาให้คุณเจี๊ยบได้ชมที่จอนี้เลยนะครับ ทีมงานครับมาเลยครับ นี่คือบ้านคุณพ่อเล่นะครับกับน้องกวางครับอำเภอบรรพตพิสัยนครสวรรค์ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการเดินนะครับเป็น walker
พ่อเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ เขาเกิดมาจากขาข้างเดียวก่อนค่ะ เขาปวดขาแล้วก็ลามมาขาอีกข้างนึง แล้วเขาก็ไปหาหมอค่ะ ตรวจอยู่ประมาณครึ่งปีค่ะ ก็ยังหาโรคนี้ไม่เจอ แล้วเขาก็ตอนนี้ก็เป็นทั่วตัวแล้วค่ะ หมอบอกว่าโรคนี้เป็นแล้วไม่มีทางหายค่ะ ตอนนี้พ่อก็ทำได้แค่กินยาแล้วก็ทำกายภาพค่ะ จริงๆพ่อจะต้องไปกายภาพที่โรงพยาบาล แต่ว่ามันไกลค่ะ พ่อเขาก็นั่งรถนานๆไม่ได้ ก็เลยจะต้องทำที่บ้านค่ะ เวลากินข้าวก็จะลำบากค่ะ เพราะว่านิ้วมือพ่อใช้ไม่ได้ จะหยิบช้อนไม่ได้ค่ะ เขาก็เลยจะต้องให้หนูเอาข้าวกับแกงกับข้าวค่ะ ใส่ไว้ในถุงแกง แล้วเขาก็จะตัดตูดถุงค่ะ แล้วก็ใช้มือบีบกิน ตอนที่พ่อเริ่มเป็นแรกๆหนูก็ตอนนั้นกำลังอยู่ม.3 ค่ะจะขึ้นม.4 แล้วมันก็ต้องใช้เงินในการย้ายสถานที่เรียนแล้วหนูก็เครียดค่ะมีบางวันที่ร้องไห้ด้วยเพราะว่า ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนค่ะ วันนี้หนูก็ดีใจมากค่ะที่รู้ว่าแม่มาขอความฝันให้หนูหนูจะได้เรียนต่อสูงๆจะได้ทำงานดีๆแล้วก็กลับมาดูแลพ่อค่ะแล้วก็ขอให้แม่สู้ๆนะคะหนูรักแม่นะ
นี่ก็เป็นความในใจจากน้องกวาง
ค่ะ
เขาระลึกถึงแม่อยู่ตลอดเวลา ลูกของเจี๊ยบเป็นเด็กที่สู้ชีวิตมากนะและเป็นเด็กดีมาก เขากตัญญูแล้วเขาก็ดูแลพ่ออย่างเต็มที่เท่าที่เขาทำได้สิ่งที่เขาบอกกับทีมงานก็คือว่าเขากลัวไม่จบม.6 ครับ คือเพราะว่าถ้าไม่จบม.6 เนี่ย โอกาสในการเลือกงานก็จะต่าง จากการได้วุฒิม.6 แต่สิ่งที่คุยอยู่ตอนนี้ก็คือว่าน้องอยากจบม.6 แล้วทำงานแล้วนะครับเพราะว่า พ่อต้องมีคนดูแล ตอนนี้เขาก็รู้ว่าแม่ลำบากนะ
เขารู้ค่ะ
แต่เขาก็ไม่รู้จะพึ่งใครดังนั้นก็เลยเล่าเรื่องให้แม่ฟังแล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เจี๊ยบเขียนจดหมายมาถึงรายการ
ค่ะ
พร้อมนะ
ผมค่ะ
สู้ไหมครับ
สู้ค่ะ
สู้เพื่อใครครับ
สู้เพื่อลูกวางค่ะ
ขอบคุณมากครับ ทีมงานครับภารกิจมาครับ
กล้วย
เดี๋ยวเราเข้าสู่ภารกิจเนาะ
ค่ะ
ทางคณะกรรมการครับนี่คืออาชีพที่คุณเจี๊ยบคิดว่าอยากจะทำแล้วก็ แรกๆดูเหมือนจะดีแต่ว่าพอเจอสถานการณ์ช่วงโควิดเนี่ยก็
ค่ะ
หยุดเลยนะฮะเพราะว่ามันไม่มีคนมาซื้อแต่เราเชื่อว่าทักษะที่เคยขายกล้วยทอดมา6
หยุดค่ะ
เดือน
ค่ะ
ยังไงวันนี้ได้โชว์แน่ๆ สำคัญมากครับก่อนจะทำกล้วยทอดได้ต้องทำยังไงครับ
ปอกกล้วย
ต้องปอกกล้วยให้ได้ก่อน เคยดูรายการใช่ไหมครับ
เคยค่ะ
โจทย์รายการนี้เป็นไงฮะ
ซับซ้อนค่ะ
แม่เราจะภูมิใจดีไหมเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าครับคุณเจี๊ยบเดี๋ยวผมอธิบายไอ้เครื่องนี้ก่อนว่ามันซับซ้อนหรือมันง่ายนะครับเจี๊ยบลองเอามือวางลงไปสองข้างแปะลงไปก่อนแปะลงไปก่อนปุ๊บเนี่ยพอแปะปุ๊บเมื่อไหร่ที่ยกมือขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เวลาจะเดินนะครับเดี๋ยวเราจะให้เจี๊ยบลองก่อนยกมือขึ้นครับปุ๊บเนี่ยเวลาเดิน
ค่ะ
สมมุติว่าทำภารกิจเสร็จแล้วเอามือวางใหม่ครับปุ๊บเวลาก็จะหยุด
ค่ะ
นะเดี๋ยวผม reset ก่อน โจทย์นี้เราท้าทายให้เจี๊ยบ ปอกกล้วย5ลูก
ค่ะ
พร้อมนะครับ เอามือวางครับ เตรียมตัวนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญได้ครับ ไปครับ ลูกแรกประมาณ5วิครับ2ลูกแล้วครับ12วิครับ22วิแล้วครับ หยุดเวลาครับ
อืม
เวลาที่ได้คือ 27.125 วินาทีครับ เกี่ยวกับออกรายการไหมดูมีความเกรง
ค่ะ
กังวลไหม
กังวล
กังวลฮะนะเอาสบายๆเดี๋ยวเราเข้าสู่ภารกิจครับทางคณะกรรมการครับ ปอกกล้วยเมื่อสักครู่นะครับ2มือใช้เวลา 27.125 วินาทีคราวนี้เราท้าโจทย์ใหม่เพื่อคลายความกังวล เราให้เจี๊ยบ ปอกกล้วย มือเดียว
อุ้ย
ออกไงมือเดียว
ใช้มือเดียวแล้วต้องได้เวลาน้อยกว่า 27.125 วินาทีครับ
โอ้โห
ทีนี้ความยากคืออย่างนี้ครับตอนที่เริ่มเนี่ยครับ ตอนเริ่มเนี่ยครับเริ่มแบบนี้แต่เวลาหยุดนะครับต้องหยุดมือเดียวครับ
ทำไมไม่ให้เขาใช้อีกมือหนึ่งไป
อะไรจะขนาดนั้น
โอ้ยจะขนาดนั้นฮะ
เลย
ได้
เนี่ยตุ่งตุ้งตุ่ง
เกือบ2 วิ
ใช้มือข้างเอาหัวหม่งข้างได้ไหมมันจะได้จบไป
ไม่ เดี๋ยวทีมงานขอจานใหม่ครับ เจี๊ยบสู้ๆนะเตรียมตัวนะครับเอามือวางก่อนครับ เป้าหมายคือปอกกล้วยมือเดียวนะครับเวลาต้องน้อยกว่า 27.125 และเมื่อหยุดเวลานะครับตอนหยุดต้องใช้ในมือข้างเดียวนะครับท่านผู้การครับคือมือเดียวกับสองมือนี่คนละเรื่องนะ
ครับ
พร้อม เริ่มครับ อ๋อนี่เทคนิคครับ
อ๋อกรีดทีละอันกรีดทีละอัน
อ๋อนี่ใช้เทคนิคครับใช้มีดครั้งเดียวครับเอาละครับ1แล้วครับ
อ๋ออุ้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์
2 ครับ
โอ้โห
3 ครับ
โอ้โห
4ครับ
โอ้ยเจ๋งเจ๋ง
โอ้โห
5ครับใช้นิ้ว
วับวับ
ปุ๊บ
โอ้โห
โอ้ย
เอ้ย20เอง
โอ้โห
ว้าว
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยไม่ธรรมดา
อะไรกันเนี่ย
โอ
เร็ว้กว่า2มือ7วิ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ถือว่าผ่านไหม
ผ่านผ่านค่ะ
แน่ใจนะ
ใช่
ผ่านไม่ผ่าน
ผ่านค่ะ
ผ่านครั
โอเค
บ เข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับทีมงานครับ ท่านคณะกรรมการครับนี่คือ
อืม
อาชีพที่คุณเจี๊ยบคุ้นเคยเป็นอย่างดี
ค่ะ
แล่เนื้อ
ค่ะ
ตัดแต่งเนื้อนะครับเนื้อที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือขาแกะครับ โดยปกติการเตรียมขาแกะนั้นคุณเจี๊ยบจะตัดส่วนล่างออกไปก่อนครับแล้วค่อยเลาะกระดูกออกมาซึ่งในขาแกะเนี่ยนะครับจะมีกระดูกเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นครับ เงื่อนไขในการจับเวลาครับเดี๋ยวคุณขุนจะจุดเทียน
อ่า
แล้วเวลาจะเริ่มต้นเมื่อคุณเจี๊ยบวาง ภาชนะลงไปตรงนี้นะครับความยากเป็นอย่างนี้ครับมีรูครับ
อืม
นั่นหมายความว่าน้ำจะค่อยๆไหลเข้ามาเรื่อยๆครับแล้วเมื่อใดก็ตามที่เทียนดับก็คือจบภารกิจทันที
อืม
พร้อมนะครับ
ค่ะ
มา คุณเจี๊ยบใจเย็นนะครับใจเย็นค่อยๆวางนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญวางได้ครับ
ค่ะ
มาแล้วครับน้ำไหลเข้ามาเรื่อยๆครับ โอ้ย น้ำมาเร็วมากครับ นี่คือ สิ่งที่ไม่ได้ทำมาพอสมควรนะครับเกินปีครับเพราะว่าหยุดพักไปครับ
โอ้ย
นี่คือ
นี่มันยากเหมือนกันนะน่ะ
ใช้มีดที่เล็กกว่านะครับแซะข้างในครับ
ผู้หญิงทำตัวเล็กนิดเดียว
แซะข้างในครับ น้ำตอนนี้ประมาณ1 ใน 5ครับ โอ้มันไม่ได้ทำง่ายเลยนะครับ โอ้กระดูกเขามีความซับซ้อนนะครับ
น้ำเกือบครึ่งแล้วนะเนี่ย
ทำไมแก่เขามีกระดูกอย่างนั้นเนาะ
น้ำเกินครึ่งแล้วนะครับตอนนี้จะใกล้ๆ4 ใน 5 ส่วนแล้วครับ
เร็วๆค่ะ
เอ้ยนี่นิดเดียว
เร็วๆเร็วๆเร็ว
กำลังจะดึงออกมานะครับ น้ำตอนนี้เกิน4 ใน 5 ส่วนแล้วครับ ตอนนี้ติดครับติดเนื้อข้างในครับ ตอนนี้
นิดเดียว
น้ำเหลือประมาณสักนิ้วหนึ่งครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะครับนี่เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
งั้นผมยกขึ้นก่อนนะครับ
อ๋อ
คุณเจี๊ยบตอนนี้ไม่สามารถแก้ไขได้แล้วนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าผมปล่อยลงแล้วครับเพราะว่า
มันไม่มีจุดจบ
เออสรุปก่อนเทียนดับไหมล่ะอ่ะโถ
เออ โถ
ครับ ไม่กล้าครับไม่กล้า นี่ถือว่าทำสมบูรณ์ไหม
ค่ะ
ถ้าเท่าแก่เห็นตรงนี้ถือว่าผ่านไหมครับ
ผ่านค่ะ
แล้วชิ้นนี้ครับ
ชิ้นนี้จะเป็นกระดูกด้านในของขาเรา น่อง
ขาเราหรือขาแกะ
<laughs> ขาแกะค่ะ
เอาไงแน่เนี่ย
ขาแกะค่ะ
ขาแกะนะภารกิจนี้การแล่เนื้อครั้งนี้เพื่อนำกระดูกออกมา ผ่านหรือเปล่าครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านนะครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านครับ ท่านคณะกรรมการครับสิ่งที่พาคุณเจี๊ยบมาสู่ Super100 ก็คือความเป็นแม่ครับ คือตอนนี้น้องกวางซึ่งเป็นลูกกับสามีคนแรกนะครับดูแลสามีซึ่งป่วยอยู่และตัวน้องเองเนี่ยครับตอนนี้อยู่ม.5 ก็มีความกังวลว่าจะไม่สามารถเรียนจบม.6 ได้ตัวคุณเจี๊ยบเองก็มีปัญหาเศรษฐกิจเกี่ยวกับโควิดก็ไม่มีรายได้ครับ สิ่งเดียวที่คุณเจี๊ยบเห็นก็คือ ดูรายการ Super100 และอยากใช้ความสามารถนี้มาแลกความฝันให้กับน้องกวางครับทั้ง3ท่านครับ
ขอ ชื่นชม ในหัวใจของความเป็นแม่จริงๆนะคะแล้วก็ขอบคุณครอบครัวปัจจุบันของพี่เจี๊ยบด้วยที่มีความเข้าอกเข้าใจอ่ะ
ค่ะ
สำคัญก็คือต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบที่มาสร้างแรงบันดาลใจให้พวกเราให้เห็นว่า ความรักมันไม่มีข้อจำกัดอ่ะมันไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วแล้วเราต้องไม่เมตตาต่อกัน
ค่ะ
อันนี้ง้อชื่นชมหัวใจของพี่เจี๊ยบมากแล้วขอพี่เจี๊ยบจำตรงนี้ไว้นะความกล้าหาญ ที่พาตัวเองตัดสินใจเขียนจดหมายมา ไอ้สิ่งเนี้ยมันไม่มีทางทำให้พี่ล้มลงได้เลยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ใช้ความเป็นแม่เนี้ยพาให้ชีวิตของพี่แล้วคนที่พี่รักมีความสุขต่อไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะพี่เจี๊ยบ
ขอบคุณค่ะ
ท่านคณะกรรมการครับและความฝันที่คุณเจี๊ยบอยากมอบให้กับลูกกวางก็คือ งบประมาณที่จะช่วยเหลือด้านทุนการศึกษาครับทั้ง3ท่านครับ
มันไม่ใช่แค่คู่ควรกับพี่เจี๊ยบเท่านั้นนะคู่ควรกับความดีของน้องกวางด้วยค่ะพวกเราทั้ง3คนให้
ผ่าน
ผ่าน
ผ่านครับ
ฮะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผม คุยกับทีมงานทีมงานก็ตรวจสอบข้อมูลนะครับแล้วก็ทราบว่าค่าใช้จ่ายในการเล่าเรียนเนี่ยมันมีประมาณหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งที่จำเป็นก็คือค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตด้วยนะครับผมแจ้งเรื่องราวชีวิตของคุณเจี๊ยบให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบ ท่านมอบงบประมาณให้กับคุณเจี๊ยบเพื่อไปดูแลน้องกวาง 35,000 บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณค่ะ
6 ปีไม่ได้เจอกันนะครับความรู้สึกที่เรามีต่อลูกสาวคนนี้ที่เรารักที่สุดและเราทำความฝันให้เขาได้แล้วเราอยากจะบอกอะไรกับลูกกวาง
ก็จะบอกลูกกวางนะคะ แม่รักหนูเสมอถึงแม่ไม่ได้อยู่ด้วย แม่พยายามเติมเต็มให้ลูกทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่หาให้ แม่อยากให้ลูก รับรู้ แล้วก็เป็นเด็กดีของพ่อของแม่ต่อไปค่ะ ขอให้ลูกดูแลสุขภาพทั้งตัวเองทั้งพ่อด้วย เพื่อที่วันหนึ่ง หนูเรียนจบ เราอาจจะมีโอกาสได้อยู่ร่วมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถ้ารายการพาคุณเจี๊ยบไปเจอน้องกวางได้ สิ่งแรกที่อยากจะทำคืออะไรครับ
โอ้ยอยากกอดเขามากคิดถึงมาก
ถ้ามีโอกาส ทีมงานพาไปเจอน้องกวางอยากจะบอกน้องว่า
แม่ทั้งรักทั้งคิดถึงมาก มากๆเป็นห่วงด้วย
แล้วกวางอยากจะบอกอะไรกับแม่ครับ
แม่ก็คงกวางก็คงจะบอกคิดถึงแม่เหมือนกัน
ผมไม่ได้ถามพี่เจี๊ยบผมถามน้องกวาง
โอ๊ย แม่คิดถึงมาก อุ้ยมันได้ยังไงอ่ะ ดูที่แม่ขี้แยเลยไหม แล้วพ่ออยู่กับใครหนูมา
อยู่กับหนูค่ะ
แม่ทำให้หนูได้แล้วนะ หนูจะได้เรียนจบม.6 นะลูก
ไม่ต้องร้อง
น้องกวางลูก แม่คิดถึงหนูทุกวัน
ค่ะ
หนูเข้าใจในความจำเป็นข้อจำกัดของแม่ใช่ไหมลูก
ค่ะ
แม่ก็มีปัญหาในส่วนของแม่แต่แม่ก็ส่งเท่าที่แม่ส่งได้แล้ววันนี้ที่แม่มาก็คืออยากมอบความฝันให้หนูนะลูกน้องกวาง มีอะไรอยากจะบอกกับแม่คนที่รักหนูที่สุดเชิญได้เลยลูก
หนูรู้นะว่าแม่ทำทุกอย่างเพื่อหนูแล้วก็ถึงเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่หนูก็รักแม่ตลอดมาเลยนะ
นี่คือกอดแรกในรอบ 6 ปีนี่คือสายสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงเราเข้าด้วยกันนะลูกนะ ขอบคุณคุณเจี๊ยบมากที่มารายการวันนี้นะครับ
ค่ะ
ทางผู้ใหญ่ King Power เล็งเห็นว่าตัวคุณเจี๊ยบเองก็มีปัญหาอุปสรรคในตัวเองก็คือตอนนี้ ไม่มีอาชีพไม่มีรายได้
ค่ะ
ท่านเลยให้ทีมงานลองไปศึกษาว่าอะไรจะช่วยเติมเต็มให้กับคุณเจี๊ยบได้เพิ่มเติม จึงเป็นที่มาของความฝันพิเศษนะครับกวางลูกหันไปมองด้านนั้นครับคุณเจี๊ยบครับหันไปมองด้านนั้นครับเอามือปิดตาไว้ครับ ทีมงานครับขอความฝันพิเศษครับ
โอเค
โอ้เจ๋งอ่ะ โห
เอาหน้าสองโต๊ะสบายๆได้อยู่
คุณเจี๊ยบพร้อมไหมครับ
ค่ะ
น้องกวางพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
หันมามองได้แล้วครับ
อุ๊ย
อาชีพใหม่ครับ ลูกชิ้นเนื้อวัวแชมป์ลูกชิ้นหมูนายห้างเพ้งครับ ทางผู้ใหญ่ King Power ให้ไปสืบเสาะว่าอาชีพอะไรน่าจะง่ายมีแบรนด์ในตัวที่ จะทำให้คุณเจี๊ยบสามารถประกอบอาชีพได้นะครับก็ไปปรึกษากับบริษัทอุตสาหกรรมแชมป์และนายห้างเพ้งจำกัดครับทางบริษัทสนับสนุนชุดอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพครบเซตตรงนี้ฟรีมอบให้คุณเจี๊ยบครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห
ขอบคุณมาก
ลูกชิ้นเนื้อแชมป์แล้วก็ลูกชิ้นหมูในห้างเท้งนะครับ
ครับ
ทาง King Power ก็เลยบอกว่า มีอุปกรณ์ร้านค้าแล้วต้องมีต้นทุนด้วยถ้าอย่างนั้น แถมต้นทุนในการประกอบอาชีพอีก 10,000 บาท วันนี้นะครับมอบอาชีพมอบร้านอุปกรณ์ให้นะครับมีทุนให้น้องกวาง 35,000 บวกทุนตั้งต้นอีก 10,000 นะครับรวมวันนี้มอบให้คุณเจี๊ยบจาก King Power ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆในยามที่พวกเราอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากกำลังใจจากแม่และลูกสำคัญที่สุดขอบคุณคุณเจี๊ยบมากที่มารายการนะครับขอบคุณน้องกวางมากที่แอบมาหาแม่วันนี้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ โหอาชีพใหม่ดี
ทางนี้เขายกอุปกรณ์ให้ฟรีเลย
อุ๊ยขอบคุณมากเลย
เหรอ
นี่ก็สุด
ค่ะ
จริงๆคุณเจี๊ยบเองก็ลำบาก ตัวแกเองก็ลำบากมากคือตรงนี้ก็คืออาชีพแล้วก็จะมีโอกาสมีรายได้ผมก็ต้องกราบเรียนท่านผู้ชมทางบ้านว่าถ้าเอ็นดูครอบครัวนี้อยากจะช่วยนะครับวันไหนเห็นร้านนี้เปิดอยู่ฝากไปเชียร์คุณเจี๊ยบด้วยเพราะตรงนี้จะช่วยทำให้เขาได้มั่นคงในระยะยาว
อืม เขาจะไปเปิดตรงไหนรู้ไหม
เดี๋ยวคงไปเลือกพื้นที่ฮะคงจะไปปรึกษากับบริษัทเลือกพื้นที่ก็คงแถวๆบ้าน
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาอัจฉริยะเกินร้อย คนที่ได้รับการออกอากาศ ผู้แนะนำจะได้รับ 5,000 บาท แนะนำกันมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือ Facebook Super 100 ครับ